สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด ครับ ในคลิปนี้เราจะออกไปต่างจังหวัด จะนำพาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมกับวัดที่ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูนกันบ้างครับ วัดที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมนั้น คือวัดพระธาตุดอยห้างบาตร เป็นวัดพระธาตุที่ตั้งอยู่บนเขา สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงาม ของอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน และยังสามารถมองเห็นวิวอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่แหมตวยครับ วัดพระธาตุดอยห้างบาตรแห่งนี้ยังเป็นโบราณสถาน และยังมีตำนานที่น่าสนใจเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน แล้วยังเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะกราบไหว้ของสาธุชน ชาวอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนแหมตวยครับ วัดพระธาตุดอยห้างบาตร เป็นวัดราชตั้งอยู่ณที่บ้านห้วยไซใต้ ตำบลห้วยหยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ห่างจากตัวอำเภอบ้านธิประมาณ 9 กิโลเมตรครับ วัดพระธาตุดอยห้างบาตร ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงพอสมควร อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นสำนักสงฆ์ที่มีความสงบและมีวิวทิวทัศน์อันสวยงาม เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และประชาชนโดยทั่วไปที่ชอบความสงบ และเป็นแหล่งรวมศรัทธาของชาวพุทธโดยทั่วไป ความเป็นมาของพระธาตุดอยห้างบาตร มีตำนานเล่ากันว่า เมื่อครั้งพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระองค์ได้เสด็จจาริกมายังแคว้นสุวรรณภูมิ หรือประเทศไทยในปัจจุบันนี้ พระองค์ทราบว่าต่อไปภายภาคหน้า แคว้นสุวรรณภูมิแห่งนี้จะเป็นที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาของพระองค์สืบไป ครั้งนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับพระอรหันต์จำนวน 55 รูป ได้เสด็จมาโปรด พวกฤาษีที่บำเพ็ญตนอยู่ตามถ้ำ เริ่มตั้งแต่วัดเกต ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ แล้วไปโปรดฤาษีในป่าอำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง อำเภอสันทราย และอำเภอสันกำแพง และก็เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดลำพูน บนยอดเขาดอยน้อย คือดอยห้างบาตรในปัจจุบันนี้ ได้มีฤาษีและพญานาคจำศีลบำเพ็ญอยู่ พระองค์พร้อมสาวกได้เสด็จมาโปรด และพักอยู่บนยอดเขานี้ 3 วัน 3 คืน ก่อนที่พระองค์จะไปโปรดที่อื่นต่อ ฤาษีและพญานาคจึงทูลขอเส้นเกศเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงประทานให้เหล่าฤาษีและพญานาค แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอธิษฐานแล้วเอาบาตรมาวางลงบนก้อนหิน ก็เกิดมีรอยประทับบาตรอยู่ขึ้นบนก้อนหิน ปรากฏให้เห็นชัดเจนมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เสร็จแล้ว ฤาษีและพญานาคได้นำเส้นเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ที่พระองค์ประทับอยู่ แล้วจึงทำเจดีย์ครอบเกศานั้นไว้ หลังจากนั้นต่อมาได้มีชาวบ้านช่วยกันทำเจดีย์ครอบองค์เดิมไว้ และได้บูรณะสืบต่อกันมา หลังจากนั้นชาวบ้านได้ถือเอาวันเพ็ญเดือนเก้าเหนือ หรือวันเพ็ญเดือนเจ็ดใต้ เป็นประเพณีสรงน้ำพระธาตุต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และยังมีพระวิหารที่ตั้งอยู่บนยอดดอย และพระอุโบสถที่อยู่บนเชิงเขา บ่มีใครทราบได้เลยว่าใครเป็นคนสร้างและสร้างขึ้นมาเมื่อใด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2466 ได้มีขุนคำแสน ได้ไปกราบนิมนต์อาราธนาท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนา มาบูรณะณวัดพระธาตุดอยห้างบาตรแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ และครูบาท่านได้ปั้นพระประธานไว้ในพระวิหาร ซึ่งปั้นเสร็จภายในวันเดียว ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าพระเจ้าทันใจ ส่วนพระอุโบสถที่เชิงเขานั้น คณะสงฆ์ทั้งตำบลได้มาทำสังฆกรรมทุกปีบ่ได้ขาด ในปัจจุบันนี้พระสงฆ์มาอยู่จำพรรษา จึงได้เชิญชวนชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ที่ได้ชำรุดทรุดโทรมเพื่อให้เป็นที่สักการะของประชาชนโดยทั่วไป และเป็นที่บำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐานของพระภิกษุสงฆ์และประชาชนโดยทั่วไปในด้านการวิปัสสนากรรมฐาน ในส่วนของพระธาตุดอยห้างบาตรนั้น เป็นเจดีย์รูปทรงจตุรมุขสีขาว มีฉัตรทองอยู่บนยอดเจดีย์สวยงาม บ่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างตั้งแต่เมื่อใด เพียงเล่ากันสืบต่อมาว่า สมัยพระพุทธกาล องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จมายังดอยลูกนี้ และเตรียมออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ การเตรียมบาตรดังกล่าว เป็นภาษาพื้นเมืองทางเหนือว่า ห้างบาตร ปัจจุบันยังมีร่องรอยบริเวณที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าห้างบาตรอยู่เป็นหลุมลึกลงไปในหิน และมีการสร้างมณฑปครอบไว้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนบูชา การบูรณะก่อสร้างพระธาตุดอยห้างบาตรครั้งสำคัญ เมื่อแรม 15 ค่ำเดือน 7 ปีใดบ่ทราบแน่ชัด แต่มีการอาราธนาครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา เป็นองค์ประธานจนแล้วเสร็จ ปัจจุบันพระธาตุดอยห้างบาตรนอกจากจะเป็นโบราณสถานสำคัญแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพราะยอดดอยแห่งนี้เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงาม ของพื้นราบและป่าไม้ได้เป็นระยะไกลสุดสายตา การเดินทางมายังณที่วัดพระธาตุดอยห้างบาตรแห่งนี้ เริ่มจากที่ว่าการอำเภอบ้านธิไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 9 กิโลเมตร โดยถนนลาดยาง ณ หมู่บ้านห้วยไทรใต้ ตำบลห้วยหยาบ เราจะเห็นพระธาตุดอยห้างบาตรอยู่ทางขวามือ มีถนนลาดยางนำท่านขึ้นไปสู่พระธาตุอีกประมาณ 2 กิโลเมตร หรือท่านใดสะดวกที่จะออกกำลังกายโดยการเดินทางขึ้นบันไดนาค ท่านก็จะได้บุญกุศล และดื่มด่ำกับความสวยงามของยอดดอยห้างบาตรแห่งนี้ครับ คลิปนี้หากใครชอบอกชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาชาวแวร์ อิส วัด วัด ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวาอาราม ทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียงทางภาคเหนือ กันสืบต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ